ให้เสียงภาษาไทยโดย Master Gamer เฮ้ยนั่นนั่นนั่นใครอะ คุณคือใครเหรอครับ ฉันชื่อครูบาวดี้เป็นคุณครูของพวกเธอไงล่ะ เอาล่ะเราจะมาเรียนกันเลยนะนักเรียนนะ อืม เอาล่ะประมาณนี้แหละโอ้ย น่าเบื่อจังขี้เกียจเรียนคณิต เอาล่ะพวกเธอต้องทำให้เสร็จเดี๋ยวนี้เอา เอาไป รีบทำเลยนะ ฮึ ตาค้าง ฮึ โอ้โหเจ็บ น่าเบื่อ อย่างน้อยก็ได้เล่นเกมเอาล่ะครูจะให้เวลาของพวกเธอนะ สิบห้านาที ให้รีบ อืมเอ็งว่าคุณครูนั้นเป็นใครวะเออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะจิกะ แล้ว รีบเขียนรีบเขียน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  อ่านเด้อ เขียนเขียนต่อไปเขียนต่อไปเขียนต่อไป หน่อยง่วง สิบห้านาทีต่อมา อืม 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 ครูตาดีรีบอ่านอย่าได้มาเรียนต่อเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ครูจะ ตีพวกเธอทั้งหมดเลย ชิบหายแล้วโอ้ยหนี อืมไอพวกเด็กนักเรียนพวกนี้ มันจึงดื้อด้านจริงๆ เฮ้ยเราทำแค่นี้โห เขาเป็นใครไม่รู้อยู่ๆก็จะไปเจอ เสียงไม้เรียว ฉันกลัวฉันกลัวฉันกลัวมากเลย คุณครูคนนั้นกำลังลงมาแฮะ ฮ่าฮ่า เฮ้ย <coughs> ฮะอะไรนะ โอ๊ย แกเป็นใครแล้วมาที่นี่ได้อย่างไร เอ๊ะคุณครู เฮ้ยคุณครูมาสักทีเราปลอดภัยแล้วแกเป็นใครฮะ เอาล่ะนักเรียน มาซุกอะไรอยู่นี่เหรอ ฮะ มันปล่อยหนีดิครับรออะไรอะครับบาย เออมันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ให้เสียงภาษาไทยโดย Master Gamer